กองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบสอง กองทัพภาคที่ สอง นำกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรมการใช้โดรน เพื่อพร้อมเพิ่มขีดความสามารถในการบินโดรน พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ สอง ได้จัดกำลังพลกองพันทหารสื่อสารที่ ยี่สิบสอง เข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบ นาย โดยได้รับการสนับสนุนจากนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ในการจัดวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เครื่องช่วยฝึกและสถานที่ และการอบรมการฝึกใช้งาน และงานบำรุงอากาศยานไร้คนขับขั้นพื้นฐาน ที่ศูนย์การเรียนรู้อากาศยานไร้คนขับ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้เพื่อเป็นการฝึกอบรมพลทหารในการใช้โดรน ทั้งการถ่ายภาพ โดรนแปลอักษร โดรนบรรทุกสัมภาระ รวมถึงการประกอบโดรน เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลในการเผชิญกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การจัดอบรมการฝึกใช้งาน และงานบำรุงอากาศยานไร้คนขับ สำหรับผลการฝึกอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กำลังพลสามารถประกอบอากาศยานไร้คนขับได้ด้วยตัวเอง และเรียนรู้กระบวนการบำรุงรักษาเบื้องต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพเน้นการสอนทักษะพื้นฐานให้ผู้เข้ารับการอบรม ไม่ว่าจะเป็นทหาร ข้าราชการ หรือพลเรือน ให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ได้จริง ซึ่งการสอนเทคนิคต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างจากการที่สมาคมได้ร่วมมือกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ในการฝึกถ่ายภาพทางอากาศยานด้วยโดรน ถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทัพในการเสริมสร้าง ศักยภาพด้านเทคโนโลยี และการป้องกันประเทศ และการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในภารกิจของกองทัพอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็จะเป็นในเรื่องของการเสริมความรู้ให้กับกำลังพลในหน่วยครับให้มีความรู้ในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับเพราะว่าความรู้ ของอากาศยานไร้คนขับเนี่ย เรียนรู้จาก YouTube เรียนรู้จากเว็บไซต์เรียนรู้จากหนังสือก็ไม่เท่ากับการมาเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์จริงครับ
ในการที่จะผลักดันในการขับเคลื่อนการพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศ ในเรื่องของอากาศยานเนี่ยครับโดยที่ครูแล้วก็ผู้ฝึกต่างๆนะครับได้ให้ความเข้าใจแล้วก็การถ่ายทอดความรู้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีการ พูดถึงเทคนิคในการแก้ไขหรือการซ่อมบำรุงขั้นขั้นตอนที่ยากยากให้กับสำหรับกำลังพลที่จะสามารถไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้ครับ
นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยถือว่าเป็น หัวกะทิที่คัดมานะครับ ถือว่าเรียนรู้ได้เร็วค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ มีพื้นฐานอยู่แล้วทำให้การฝึกสอนเป็นไปได้อย่าง ได้อย่างราบรื่นครับ
ด้านการสื่อสารได้นำทหารจำนวน ยี่สิบห้า นายมาฝึก กับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและบังคับในเรื่องของการนำโดรนมาใช้ประโยชน์ทางด้าน เทคนิคการถ่ายภาพ เทคนิคการลำเลียงนะครับและเทคนิคการขึ้นพร้อมกันหลายๆลำและก็เทคนิคการใช้โดรนดูผ่านกล้อง ซึ่งเด็กหนุ่มน้อยเจ้าไปหาไทย พี บี เอส เรานะครับ สามารถให้ความรู้ได้อย่างครบถ้วน